ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้ แอดมิน เอาบรรยากาศเนาะ ขอโชคกลางป่าของปู่ฤาษีนะครับเนาะ ฟ้าสั่งรวยครับผมเนาะ หลังจากงวดที่แล้ว ให้มา 92 เข้าเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ เปิดปฐมฤกษ์ปี 65 ครับผมเนาะ แล้วบัดที่นี่เนาะ แอดมินมาตามต่อแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง ให้พิจารณา ไปนำกันเนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางที่ ปู่เพิ่นให้มานี่ก็ พิจารณาเบิ่ง วิเคราะห์เบิ่ง เพราะว่า เป็นแนวทางฝากกัน มักบ่มักแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเนาะครับเด้อ ทางช่อง นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ ในการเสี่ยงโชค เอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ เอามาลุ้นว่างวดที่ 2 ของปี ปู่ฤาษีเพิ่นสิให้มาตัวใด ไปลุ้นนำกันครับ
มาเดี๋ยว
หมากบ่ปู่
โอ้ ปู่เอาคำหมากเนาะ อุ้ย
เอามา มหาเฮงมีหมากมาฝาก
เอาฝากครับผม มื้อนี้บ่พลาด บ่พลาด
ครับ เนาะ แซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะปู่เนาะ
อ๋อ ยำหมากใจเย็นก่อน
ใจเย็นๆ บ่
พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องอย่าฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ต้องรีบ
เบิ่งไปนำกันเนาะ
พิจารณาดูนะคะ
พิจารณาเบิ่งก่อน
ค่ะ
ให้ปู่เพิ่นยำหมากก่อน
ค่ะ
โอ้ อันนี้เป็นที่ใดหนึ่ง
ยาบุหรี่
หืม
เฮ็ดจั่งใด
ยังไงแม่
ใส่
จุดไป จุด จุด จุดบ่ปู่
นั่นน่ะ แต่ว่ามันเป็นยังไงนี่
บุหรี่บ่แม่
บ่แม่นอยู่บ่
ลองจุดลองดูเนาะ
มันก็มา
ลองจุดลองดูสิปู่ มาให้
ปู่
ติดอยู่บ่นี่
ติดเลยปู่ ร้อน นั่น โอ้ เป้าเหรียญลงไป
อุ้ย สูบ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สูบยาบาดนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย
เอาอีกจักอันบ่ปู่ อันเดียวพอ
ว่าถ้าติดใจกะ ลูกหลานก็สิหามาฝากเราป่วย เอาพิจารณา
เคยเห็นอยู่อันขนาดนี้
โอ้ อันนี้ไงบ่ปู่
อันใหญ่เลย
โอ้ย
อันเล็กๆ อย่างนี้นะ
เป็นไงล่ะปู่
มันก็ดีอยู่กันเนาะ
โอ้ก็ดีอยู่
รู้จักมรรคบ่
มัก
มัก มัก
มรรคเนี่ย
มักมัก
มรรคมรรค
มัก
มรรคมีองค์แปด
โอ้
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 มีองค์แปด
แปด
ไปภาวนาเบิ่งเด้อ มรรคมีองค์แปดประการ
อืม
ผู้ใดดำเนินกิจการการงานทั้งหลายด้วยมรรคมีองค์แปด
อืม
จะเป็นเศรษฐีเด้อ
โอ้องค์แปด องค์แปดซื่อๆเป็นเศรษฐีได้บ่ปู่
เป็นเด้อ
อืม
เพราะมัน ดำริชอบเจรจาชอบการงานก็ชอบ จะเจรจานี่ก็ ไปทางสุจริตธรรม ทำเร็ว แปดประการ
แปดอย่างเดียวบ่ปู่
มันต้อง มันมี สองตัวไปแล้วปู่เป็นจังสิรวยเนาะมักแปดมักหยังล่ะ <laughs> ยังสิรวยได้เนาะ ปู่ก็ได้ ใจเย็นปู่ ทั้งยำหมากทั้ง
หมากไป
ทั้งดูดยาพี่น้องเอ้ย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ปู่ก็ได้เนาะ สูบใบตอง
อืม
ร้านเพิ่นก็เฮ็ดมาให้คักซะ
เฮ็ดให้ดีแล้วอืม
เนาะ เอาโอเคเข่งๆเลยปู่เด้อ ถืกใจแล้วก็ให้ตัวโชคตัวลาภลูกฝากพ่อแม่พี่น้อง FC
ผู้ติดตามรับชมรับฟัง
ครับผม จังๆ คือ 92 งวดที่ผ่านมานั่นล่ะ
จะเอายันต์มหาเศรษฐีให้เด้อ
โอ้
แต่มหาเฮงเถอะปู่
ฮะ
ยันต์แบบใดเนาะบาด
เขียนบ่ปู่ เอาให้สูบยาแล้วก่อน
ยันต์มหาเศรษฐี
ยันต์มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐีปู่ว่า อักขระยันต์มันเอาไป
ไว้
ก็แล้วแต่ละปู่ครับ
อันนี้บ่แซ่บเท่าหมากเว้ย
โอ้ เท่าหมากแซ่บ
ปู่สิ
ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อน
สิเล่าก็เล่ามาครับ
นี่
จะเขียนก็เขียนพร้อมแฮงดีพี่น้อง
อ่า
เนี่ย
กลมๆ นี่บ่ปู่
นี่บ่รู้ละเนี่ย
จอจาน
จอจาน เป็นไงมหาเฮงจอจาน
กลมแล้วพี่น้อง
จานกลม
เราบอกเอามักมาไว้ฟังเนี่ย มักที่บอกเมื่อกี้
มักแปดนี่บ่
มักอยู่ทางหน้าบ่ปู่
ดูทั้งนี้เนี่ยบ่รู้ทั้งหน้าทั้งหลังอันนี้บ่รู้บ่มีทั้งหน้าทั้งหลัง
มัก
เท่ากันไปหมด
มักแปด
เออเอาตัวนั้นมาใส่เนี่ย
มัก แปด แล้วก็กลมๆ
กับตัวกลมๆเนี่ย
อืม
แล้วเอาตัวมักแปดนี่ใส่เนี่ย
ศูนย์
มีจานน้ำอยู่บ่ปู่
เฮ้ย เอาเนี่ยกลมๆเนี่ยมีจานไหนนี่บ่แม่นจานด้วยนี่
อ่า เอาศูนย์นะพี่น้อง
จานในบ้านหลาย
ศูนย์ศูนย์ครับผม
เอเล่จาน ย่างตามถนนก็จานกันวู้จานจังได
อืม กลมๆ
กลมๆ
กลมๆนะครับมัก พี่น้องมัก
มักอยู่ข้างหน้า
กับมักอยู่นี่
มักแปด
อ๋อ
เขาบอกว่าข้างหน้าข้างหลังเนี่ย
อ่า
โอ้
ศูนย์ครับ FC ว่าศูนย์เนาะ อ๋อ อืม ปูเขียนให้ดีก็ว่าซั่นเด้
อ๋อ
มา
FC บอกว่าไหม
FC ว่าเนาะ
FC ปูขอร้องมาเถอะนะ
FC อยู่ใส่
FC อยู่ในกำลังรับชมนะปู
บ่รู้ครับอยู่ในเขียนนี่แหละครับปู
จ้า
หาคนก็ว่า08 บ่แม่น้
โอ
บ่รู้จักแล้ว
ค่ะ บ่รู้จักเนาะปูเนาะไม่เป็นไรครับ
อืม
นี่เนอะบ้านนี้
ปูเขียนเถอะโอ้ปูเขียนอ่ะ โอ้ค่ะแจ๋ว
นี่แหละ
สวยงามมากค่ะปู
บ่ได้ไปคิดหน้าคิดหลัง
โอ้08พี่น้อง
โอ้บ่ต้องคิดหน้าคิดหลัง
บ่ต้องคิดหน้าคิดหลังรู้จักคำว่าคิดหน้าคิดหลังบ่
อืม
บ่ต้องเต้นมาทางนี้เต้น
เออ
โอ้โอ้
มาทางนี้นะ
อ่า
อยู่อย่างเนี้ยนะ
ให้อยู่จังซี่เลย
บ่ต้องเต้น
อืม
บ่ต้องเต้น แต่บ่จักว่ามันจะมา อยู่เบื้องล่างหรือเบื้องบนนี่บ่รู้จัก
โอ
อ้ืม อืมบ่ต้อง
เดี๋ยวนี้เนอะเดี๋ยวนี้มันอยู่อย่างนี้นะ
โอ้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวมันจะออกตอนไหนเลยนี่
มันจะออกวันที่1
อืม
เป็นวัน ที่1แรม15ค่ำเดือน2
มันบอก
วันพระ
แรม
มันเตรียมมาอยู่ตัวนั้น
เป็นวัน มันเตรียมมา
มันเตรียมมาอยู่พอบอก
ตัวไหนเตรียมมาครับปู่
มันบ่เต็มองค์
โอ
อ้ืม
มันเตรียมมาอยู่
ปูเขียนนะพี่น้องเด้อปูเขียน
มันจะเตรียมมาแข่งกับชุดนี้นะ
อืม
ถ้ากูเข้าไปแล้วมึงต้องหนี
โอ้
ถ้ากูยังบ่เข้าไปมึงก็อยู่อย่างนั้นซะก่อน
อืม
อยู่นี่เลย
โอ้มีอีกตัวหนึ่งเตรียมมา
มา
ว่า
โอ้ออกวันจันทร์วันอังคาร FC ว่าออกวันอังคารตัวนี้
FC น่ะคือหยังอยู่บัดนี้
FC เพิ่นเมืองเพิ่นติดตามปู
เขาอยู่จังได
จะได้คอมเมนต์ช่วยแอดเวลาแอด <laughs> เพราะว่าแอดก็ไม่ได้ดูวันอังคาร
เพิ่นดูทั่วโลก
ทั่วโลกเลยครับปู่ทั่วทุกที่รับชม
โอ้แต่มักนี่อยู่บ่ปู่ เฮ้อจังได
อยู่
โอ้มักอยู่
อยู่ นี่น่ะ ถ้านี่ยังอยู่
ค่ะ
ตัวนั้นก็จะบอกเข้ามาแทนแต่ถ้านี่ไปปุ๊บตัวนั้นก็จะมาอยู่เลยบัด
โอ้ โอ้ อ้าว โอ้ ตอนนี้คือตอนนี้อยู่
ตอนนี้ยังอยู่อยู่ มึงทำหน้าที่มึงไปก่อน
อ๋อ ปู่สิมาแทนจังไดล่ะ ปู่สิมาแทนได้บ่ เฮิงจังได สิให้พ่อแม่พี่น้องหยิบไว้เถอะดิปู่
เออ
เอานี่น่ะ
โอ้
เอานี่ไปเลยนี่
เก็บไว้เลยนะปู่เนาะ ดูแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เป็นพี่น้องเด้อ ที่เพิ่นเขียนให้อะล่ะ
80 บ่มาให้
08 ครับ
ว่าใหม่ดิ
880 บ่ปู่หรือ 8
อ้าว ขนาดเพิ่นเขียนให้เด้นี่พี่น้อง
08 ค่ะ
เพิ่นเขียนให้นั่งเบิ่งบ่คือกันอยู่เด้พี่น้องอยู่นี่
อ๋อ 08
ครับผม
แฟนคลับปู่ฤาษีจ้า โอ้ เพิ่นบอกว่า ปู่ เอฟซีบอกว่าแฟนคลับปู่ฤาษีจ้า ว่าซั่น
โอ้ ยังวิจ้า
เอามีจ้าด้วย เพิ่นพิมพ์มา เจี๊ยบก็อ่านไป ให้เฮงๆ รวยๆ นะคะ สายบอกปู่ว่าสายบุญนะคะ สาธุค่ะเจ๊สาว
สายบุญสายบุญ
สาธุเด้อค่ะเด้อ
นะครับเนาะ เพื่อปู่เพิ่นเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ
ปู่เขียนให้นะ แอดยังไม่ได้เขียนเป็นลายมือปู่
ปู่เขียนให้เอา
เดี๋ยว ลงมาดิ
หยุดก่อน
เอามา
เอามาแล้วปู่ เอานะคะ รับชม เฮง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  สาธุ สาธุ พิจารณาดูนะ โอ้
ไป
ไป เฮงเฮงเฮง
เอาพูดแล้วพี่น้อง
เอา
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางครับผมเนาะ ปู่ฤาษีเพิ่นให้ 0880 นะพี่น้อง อย่าลืม เพิ่นย้ำให้แล้ว อยู่จริงๆ พี่น้องเด้อ เอา ไผมักไผชอบตัวนี้ก็ฝากพิจารณาด้วยเนาะครับเด้อ คันไผบ่มักก็ผ่านนะครับเนาะ ภาพที่ท่านเห็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ